อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนพดลแก้วมุกดาครับ วันนี้จะมารบกวนขอสัมภาษณ์ครับ
ค่ะค่ะ
ลงในช่องทางโรงเรียนเมืองพัทยา9วัดโพธิสัมพันธ์ครับ
ค่ะยินดีค่ะ
นิยามความเป็นตนเอง3คำครับ
มุ่งมั่น ขยัน แล้วก็ประสานสามัคคีค่ะ
บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก
บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกนะคะ เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2524 ค่ะ
ชีวิตหลังเกษียณครับ
ชีวิตหลังเกษียณก็ได้มาอยู่บ้านนะคะ เป็นผู้นำชุมชน คุณธรรมตะเคียนเตี้ยบ้านหนองพับ รับผิดชอบโครงการ เกี่ยวกับให้ชุมชนมีความรักความสามัคคีกัน แล้วก็ชุมชนสะอาดนะคะ มีกิจกรรมดีๆเยอะเลยค่ะ เช่นหน้าบ้านหน้ามองหรือริมถนนก็จะช่วยกันปลูกต้นไม้ แล้วก็วันพระก็ไปวัด ทำความสะอาดวัดกันร่วมกับอสมแถวบ้านเนี่ยค่ะ
เวลาว่างครับ
เวลาว่างนะคะ เวลาว่างก็ส่วนใหญ่ ปลูกผัก นะคะ ปลูกผัก แล้วก็นำผักไปขายกับเพื่อนบ้านในชุมชน เพราะว่า เป็นโครงการของบวรออนทัวร์ วัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ความประทับใจตอนเป็นครูครับ
ได้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4อะค่ะทำห้องเรียนสะอาดขัดด้วยลูกมะพร้าวเป็นอาคารไม้ แล้วก็ ต่อมาได้ปลูกผัก ขายนะคะ แล้วก็แบ่งตังค์ให้นักเรียนนะคะ ร่วมกับคุณครูเกษตร ร่วมกับคุณครูฉัตรวดี คุณครูชวลิตสนุกค่ะ แล้วก็ มาสอนนาฏศิลป์กับคุณครูนิตยายิ่งสนุกใหญ่เลยนะคะ ไป ร่วมกิจกรรมกันไม่ว่าจะ ในระดับของกรมหรือของ ระดับจังหวัดระดับเขตนะคะ แล้วก็มาอยู่น้องๆนาฏศิลป์ นะคะ กับคุณครูตั๊กแตน สุดท้ายมาอยู่กับคุณครู นพดลนะคะ สนุกมากเลย แล้วก็ที่ผ่านมา ที่สำคัญอีกอย่างตอนเป็นคุณครูก็ได้รับโอกาสให้เป็นผู้ที่ทำเอกสารเกี่ยวกับโรงเรียนพระราชทานทำให้ดิฉันเนี่ย เขียนหนังสือเป็นนะคะ เขียนเอกสารเป็น เขียนโครงการเก่งอะไรต่างๆอะค่ะ ทำแผนทำอะไรมากมายที่จะส่งโรงเรียนพระราชทาน แล้วเราก็ได้รับจริงๆค่ะ ก็มี พี่ธานีนะคะ ในตอนนั้นท่านเป็นผอ.ไปรับ รางวัลโรงเรียนพระราชทานจากสมเด็จพระเทพของเรานะคะ แล้วเรา แม้แต่ก่อนหน้านั้นก็ยัง ได้ทำเอกสารเกี่ยวกับโรงเรียนเทศบาล ดีเด่นขนาดใหญ่ เราก็ได้รับรางวัลชมเชยอะค่ะ จาก ทางกรมการปกครองนะคะทาง โรงเรียนของเราก็ได้รางวัลมาก็ประทับใจในช่วงเป็นครูในช่วงนั้นนะคะ
ความประทับใจตอนเป็นผู้อำนวยการครับ
ความประทับใจตอนเป็นผู้อำนวยการนะคะก็ได้ มีส่วนร่วมกับการบริหารโรงเรียน นะคะร่วมกับเมืองพัทยาก็ได้รับประสบการณ์ในการทำงาน การ ได้รับคำแนะนำจากพี่ๆทำให้เรามี พี่น้องมีเพื่อน มีความสนุกนะคะในการทำงาน อีกทั้งยังได้ แบบอย่างต่างๆมานะคะ ก็ถือว่าทำให้เราได้มี เกียรตินะคะมี ศักดิ์ศรีในความเป็นผู้นำนะคะกลับมาบ้านอย่างภาคภูมิใจค่ะ
อยากให้ท่านรองนะครับ ฝากความในใจถึงนักเรียนครับ
ค่ะโดยเฉพาะนักเรียนโรงเรียนเมืองพัทยา9นะคะก็ มีความประทับใจมากเลยค่ะโดยเฉพาะระยะหลังที่ฉันก่อนจะเกษียณมาก็คือเด็กๆอะค่ะจะสวัสดีสวยมากค่ะเท้าชิดก้มศีรษะแล้วก็จะบอกเขาว่า อย่าทำเฉพาะต่อหน้าคุณครูนะคุณครูคนอื่นก็ต้องทำด้วยค่ะเขาก็ดีขึ้นแล้วก็มีคุณครูบางท่านนะคะ ท่านฝึกเด็กประจำเกือบทุกวันพุธเลยค่ะนะคะชอบมากเลยน้องๆเขาฝึกเด็กกันนะคะ
ความในใจถึงคุณครูครับ
ความในใจถึงคุณครูนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่เราเคยได้ร่วมงานกันไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารรุ่นพี่ๆน้องๆและคุณครูทุกคนนะคะที่ประทับใจมากที่สุดก็คือ เราทำกันไปค่ะบางทีมัน มากไปหรือว่าคิดอะไรมากไปอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พยายามจะช่วยโรงเรียนจะช่วยเรานะคะเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายเดียวกันนะคะแล้วก็ประทับใจที่สุดก็คือ คุณครูโรงเรียนเมืองพัทยา9อ่ะถึงเวลาจริงๆแล้วจะช่วยกันสุดๆเลยค่ะนะคะไม่ว่า จะยากลำบากขนาดไหนนะคะก็ มีใจที่จะช่วยนั้นให้งานสำเร็จแล้วออกมาดีจนเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเลยค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้ฝากความในใจถึงโรงเรียนเมืองพัทยา9ครับหลังครบรอบ 66 ปีครับ
อยากฝากความในใจถึงโรงเรียนนะคะ ก็ขอกราบระลึกถึง หลวงพ่อบุญมี แล้วก็นมัสการ หลวงพ่อปัญญานะคะ ที่ท่านอุปการะโรงเรียน หลวงพ่อบุญมีเป็น ผู้ที่ดิฉันนับถือมาก เพราะว่าดิฉันเคย ร่วมงาน นะคะ ที่เผาศพหลวงพ่อ ที่กลางสนามเมื่อตอนเป็นเด็ก ตอนนั้นอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เลยให้ความเคารพรักแล้วก็ เทิดทูนท่านตลอดนะคะ ไม่ว่าเราจะขอสิ่งใด นะคะ เราได้ทุกอย่างนะคะ ใครทำดี หลวงพ่อจะช่วยปกปักรักษาค่ะ แล้วก็ 66 ปีนี้ก็ให้หลวงพ่อได้คุ้มครอง โรงเรียนผู้บริหารคุณครูทุกท่าน นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านเลยค่ะ พร้อมทั้งกรรมการสถานศึกษาด้วยค่ะ